ประเภทโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมจากชีวมวล Biomass Cogeneration Power Plant โครงการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงกากอ้อย บริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์จำกัด ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ มีความมุ่งหมายที่จะพัฒนาการใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างถูกต้อง ในหลักวิชาการ ผสมผสานด้านเทคนิคและสิ่งแวดล้อม เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ใช้เอง จากชานอ้อยที่ได้จากกระบวนการผลิตน้ำตาล โดยชานอ้อยส่วนหนึ่งนั้น ขายให้โรงงานผลิตเยื่อกระดาษ และอีกส่วนหนึ่งนำกลับมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับนำไปใช้ที่หม้อน้ำ เพื่อผลิตไอน้ำมาขับเครื่องปั่นไฟฟ้า ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด เครื่องสำหรับปั่นไฟผลิตไฟฟ้าใช้ในโรงงาน และขายเข้าระบบสายส่งของการไฟฟ้า ทางบริษัทสามารถผลิตไฟฟ้าได้ สิบแปด เมกะวัตต์ จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบ สาม เมกะวัตต์ ที่แรงดัน สามจุดสาม เค วี สามารถผลิตไฟฟ้าใช้เองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ที่ สามสิบห้าล้านเจ็ดหมื่นเก้าร้อย กิโลวัตต์อาว สามารถลดการนำเข้าพลังงาน คิดเป็นมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท โดยใช้เชื้อเพลิงชานอ้อย ปริมาณเกือบ สองแสน ตันต่อปี